ทีนี้ฮะเราไปกันที่เรื่องการเมืองอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นประเด็นที่หลายๆคนสนใจก็คือกรณีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรครับ
ครับ
เธอเนี่ยไปสมัครหลักสูตรวปอ.บอ.รุ่นที่ 1วปอ.บอ.คืออะไรวปอ.เนี่ยหลายๆคนรู้จักหลักสูตรนี้ดีอยู่แล้วก็คือหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักร
อืม อืม
นะครับมีมาแล้วหลายรุ่นแต่ว่าสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตเนี่ยมันเพิ่งจะมีรุ่นแรกเขามีชื่อเล่นกันว่ามินิวปอ
ครับ อ๋อเป็นวปอย่อมๆนะ
สาเหตุที่บอกว่ามินิเพราะว่าวปอโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณจะเข้าหลักสูตรคุณต้องอายุ 50-55 เป็นรุ่นใหญ่ฮะ เป็นรุ่นใหญ่ไปแต่อันเนี้ยเป็นหลักสูตรวปอสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตก็แปลว่ามันเป็นรุ่นเล็ก อายุเนี่ย 35-42 ก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นย่อมลงมาอีก ประเด็นนี้น่าสนใจตรงที่ว่ามีคนเข้าไปเช็คว่าคุณอุ๊งอิ๊งสมัครแล้วเตรียมจะสอบสัมภาษณ์ และก็มีนักการเมืองนักธุรกิจ ที่ นะนามสกุลดังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากก็ลงสมัครเพียบจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าเอ๊ะหลักสูตรนี้เนี่ยมันเป็นหลักสูตรที่ เป็น หลักสูตรเตรียมสำหรับการขึ้นเป็นนายกไหมสำหรับคุณอุ๊งอิ๊ง นะฮะ เราพาไปดูกันนะครับรายละเอียดหลักสูตรครับตอนนี้มีประกาศรายชื่อผู้เข้าร่วมสัมภาษณ์หลักสูตรวปอ.บอ.รุ่นที่1ชุดที่1นะในวงเล็บนักการเมืองนักธุรกิจภาคเอกชนและบุคคลทั่วไปเพราะจริงๆมันจะมีอีกหมวดหนึ่งหมวดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ทหารตำรวจด้วย รวมแล้วเนี่ยนะครับภาค นักการเมืองนักธุรกิจภาคเอกชนบุคคลทั่วไปเนี่ย492รายชื่อเดี๋ยวเขาจะคัดออกให้เหลือ200ที่น่าสนใจครับมินิวปอเนี่ยเป็นรุ่นแรก จริงๆ เคยมีการหารือจะตั้งกันตั้งแต่สมัย นะท่านพรพิพัฒน์เบญจศรีเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดแต่ก็นะยังสรุปหลักสูตรกันไม่ได้เพิ่งจะมาสรุปกันในรุ่นนี้มีชื่อคุณแพทองธารอยู่ในลำดับ165จะเข้าสัมภาษณ์24มกราคมตอนบ่าย สาเหตุที่ถูกจับตามองครับเพราะในรายชื่อ ที่เป็น list เนี่ยนะฮะนักธุรกิจนักการเมืองเนี่ยโอ้โหมีลูกหลานนักการเมืองนามสกุลดังคนดังที่มี connection ดีร่วมเรียนเพียบ อย่างเช่น ฝั่งรัฐบาลนะคุณรัฐเกล้าสุวรรณคีรี รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลูกสาวคุณไตรรงค์
อืม
นะครับคุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชประชาธิปัตย์
ประจำปี 2566 แล้วนะคะ
สามารถเจนชัยจิตวณิชเคยเป็นโฆษกประจำตัวบิ๊ก
ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรม
อ๋อ
ป้อมพลเอกประวิตร
สามารถด้วยนะ
คุณอิสระเสรีวัฒนวุฒิอดีตสสบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์ คุณอาทิตย์หวังสุภกิจโกศล หลานชายกำนันป้อ คุณพิรุณชินวัตรหลานชายคุณทักษิณ
อืม อ๋อมีหลานเยอะนะ
คุณพสุลิปตะพันลบ นักธุรกิจโรงแรมภูเก็ตลูกชายคุณสุวัฒน์
อันนี้ลูกชายนะ
สงกรานต์เตชะณรงค์
อืม เอาคุณสงกรานต์ด้วยนะ
อันนี้รู้จักกันอยู่แล้วไฮโซทายาทโบนันซ่า
อืม อ่า
คุณรวิทย์สอดส่อง
อ๋อ
ลูกชายคุณทวีสอดส่อง
นี่ก็ลูกชายมีทั้งหลานมีทั้งลูกคนดังเต็มไปหมด
มีหมดฮะ
อืม
จิตภัทรพุ่มหิรัน รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด ภัทรพงษ์ภัทรประสิทธิ์ นามสกุลแน่นอนฮะผู้ยิ่งใหญ่เมืองพิจิตรหลานชายคุณประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์อดีตรัฐมนตรีช่วยคลังปัจจุบันสวมเสื้อพรรคภูมิใจไทย
อืม
นะอย่างที่บอกครับ492คือคนสมัครมีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์แต่สุดท้ายตัดออกเมื่อกี้ผมบอก200ขออภัยคัดเหลือ100เดียว
อืม
เหลือแค่100คน ที่เรามาดูหลักสูตรนะครับเรียนอะไรกันบ้างหลักสูตรเนี่ยมี5หมวด วิชาที่1กรอบแนวคิดนโยบายองค์ประกอบความมั่นคงแห่งชาติ วิชาที่2ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแห่งชาติ วิชาที่3การบริหารจัดการปัญหาในมิติต่างๆสู่การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เพื่อความมั่นคงแห่งชาติ วิชาที่4เสริมสร้างสมรรถนะความเป็นผู้บริหารและผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ดี วิชาที่5การเดินทางดูกิจการและศึกษาสภาวะแวดล้อมตามประเด็นปัญหาความมั่นคงร่วมสมัย ในหลักสูตรยังบอกอีกฮะ จุดประสงค์ก็คือเรียนไปแล้วได้อะไรเขาบอกว่าจะได้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความมั่นคงแบบองค์รวม แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิทยากรชั้นนำของประเทศพัฒนาความเป็นผู้นำผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อชุมชนสังคมประเทศชาติและเป็นนักปฏิบัติการที่มีวิสัยทัศน์ด้านความมั่นคงมีคุณธรรมจริยธรรมมีจิตสำนึกเพื่อผลประโยชน์ของชาติสนับสนุนการแก้ไขปัญหาของสังคม และใช้การช่วยเหลือสังคมลดความเหลื่อมล้ำในมิติต่างๆมีจิตสำนึกตระหนักถึงภัยคุกคามในมิติต่างๆได้เครือข่ายระหว่างหน่วยงานทุกภาคส่วนเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานร่วมกันได้เสริมสร้างความมั่นคงต่อองค์กรชุมชนสังคมและประเทศชาติ
อื้อฮือนี่
ที่ระบุไว้
โอ้โฮ
แต่ ถ้าในแง่ที่เรารู้กันดีอ่ะ
<chuckles>
มันคือหลักสูตรไม่ใช่แค่หลักสูตรนี้นะหลักสูตรที่ ว่า ABC หลักสูตรอะไรที่มันมีเยอะแยะมากมายอ่ะแล้วแต่หน่วยงานส่วนใหญ่ก็ทราบกันว่าเรียนไปเพื่อ
อา
connection
อาก็ไปหา connection หรือเปล่า
เพราะท่านจะรู้จักหมดฮะก็อย่างที่บอกเอาอย่างแค่นี้ ภาคการเมืองภาคธุรกิจ ก็100 คน
อืม
ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ ตุลาการ
อืม
กองทัพความมั่นคงก็อีก100 คนโดยประมาณ
ก็จะมาเจอกันในหลักสูตรนี้หมดเลยอืม
ใช่ มันก็เป็นหลักสูตรที่ นะได้มารู้จักกัน
ครับ
มันก็จะมีหลักสูตรหลากหลายรูปแบบอันนี้เน้นความมั่นคงเป็นต้น สำหรับการอบรมครับ เมษายนถึงกันยายน รวมๆเนี่ยก็ประมาณสักครึ่งปี รวม 438 ชั่วโมง เรียนสัปดาห์ละ 2 วัน วันจันทร์และวันอังคาร 8:30 ถึง 4:30 ฮะ ค่าเรียนถ้าเป็นบุคลากรของรัฐ
อืม
อย่างเช่นข้าราชการทหารพลเรือน ส่วนราชการอิสระกองบัญชาการกองทัพไทยสนับสนุนนะ แต่ถ้าเกิดเป็นภาคการเมืองนักธุรกิจบุคคลทั่วไปออกเอง
อ๋อออกเองนะ
130,000 บาทต่อคน
ต่อคนนะ
คุ้มมากฮะ
อือหือ
ในแง่ connection เขาบอก ถูกมาก
โอ้นี่รวมไปต่างประเทศด้วยนะ
รวมหมดฮะ
อืม
และแต่ละสัปดาห์เขามีปาร์ตี้กันเยอะ
เออ
นะฮะ ส่วนในสาเหตุที่ทำให้คุณแพทองธารจะไปเรียนหลักสูตรมินิวปอรุ่นหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเกิดใครจำกันได้ฮะ ช่วงคุณเศรษฐาทวีสินรับตำแหน่งนายกใหม่ๆตอนนั้นเนี่ย คุณเศรษฐาเขาไปบรรยาย ในงาน นะแถลงผลการศึกษาเพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอรุ่น 65 อันนี้วปอใหญ่ ตอนงานวปอใหญ่ล่าสุดเนี่ย คุณเศรษฐาขึ้นไปกล่าว แต่ก็ต้องยอมรับว่าเหมือนกับเป็นเชิงตำหนิด้วย บอกว่า ทุกคนเนี่ยล้วนเป็นผู้มีความสามารถมีความหวังบางคนมายืนในจุดที่ตัวเองยืนอยู่ในวันนี้ก็ได้ และบอกว่าเนี่ยเป็นอภิสิทธิชน 1% ของประเทศ อยากจะขอให้ใช้ connection เพื่อแผ่สังคมให้คนตัวเล็กบ้าง
อือหือ
ช่วยลดความเหลื่อมล้ำ
เด็ดเผ็ดมันมาก
คือโหคือพูดแล้ว ตามรายการข่าวบอกสะดุ้งกันทั้งห้อง
ดราม่าเลยนะอืม
เงียบเงียบกริบเลยฮะ และยิ่งไปกว่านั้นเคยพูดนะอย่างที่บอกครับว่าก็อยากจะให้สถาบันที่ทรงคุณค่าเนี่ยหลายคนอยากเข้ามาแต่ไม่มีโอกาสได้รับการคัดเลือกก็อยากจะให้เผื่อแผ่ไปถึงคนตัวเล็ก เราย้อนไปฟังที่คุณเศรษฐา เคยบรรยายผมขอใช้คำว่าเชิงตำหนิเล็กๆแล้วกันตำหนิเล็กๆลองย้อนไปฟังกันสักนิดหนึ่งครับ
ความแข็งแกร่ง ของเหล่าศิษย์เก่า เป็นที่ประจักษ์ในสังคมไทย เส้นสายสัมพันธ์ connection ของพวกท่านในประเทศ ทำให้พวกท่านเป็นบุคคลพิเศษ หรืออาจจะใช้คำว่าเป็นอภิสิทธิชนก็ว่าได้ เป็น top 1% หรือน้อยกว่า ของประเทศนี้ เป็นสถาบันที่ มีคนอย่างมากที่อยากเข้ามาศึกษา ที่อยากได้รับเกียรติคัดเลือกเข้ามาอยู่ในที่นี้
โหนี่นะแต่ละคำนะคำว่าเส้นสายในประเทศ คำว่าอภิสิทธิ์ชนเป็นท็อป 1% ของประเทศ
1% ของประเทศ
อย่างเงี้ย
ก็อยากจะให้แบบทำเพื่อคนตัวเล็กบ้าง
อืม
เรียกว่าพอพูดจบเป็นประเด็นดราม่าเลยฮะ
อืม
แต่ว่า หลังจากงานเนี้ยท่านก็ไปเปิดงานหลักสูตรลักษณะแบบเนี้ยอีกสัก 2-3 งาน ก็เบาลงเยอะ ก็ไม่ได้พูดเชิงดุดันเหมือนคราวนี้ และเห็นล่าสุดคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยก็ออกมาโต้ด้วยนะเพราะมันมีข้อครหาว่า
เคารพในวิจารณญาณของสื่ออยู่แล้ว
มินิวปอ. มันตั้งไข่หลักสูตรตั้งแต่ผบ.สูงสุด
ก็ถือว่า ก็ขอบคุณนะครับ
รุ่นก่อน
ออกมายังไงก็รับ
คนสองคนก่อนทำไมเพิ่งมาโผล่ตอนนี้ทำเพื่ออุ๊งอิ๊งป่ะเนี่ย
อ๋อปูทางหรือเปล่าอย่างนี้เหรอ
ปูทางเพราะอุ๊งอิ๊งจะได้ มี connection มีความรู้เรื่องความมั่นคงปูทางสู่การเป็นนายก
ถ้าขึ้นสู่ดาวก็ต้อ งทำให้มันเป็นดาวจริงๆก็
คุณสุทินปฏิเสธฮะ ว่ามินิวปอ.เนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อแพทองธาร
คง
การจะเข้ามาเรียนต้องสอบสัมภาษณ์เหมือนกัน
หวังว่าปีหน้าปีต่อไปคงไม่ใช่ดาวดับ
อ๋อบอกเป็นตามขั้น
นี่
ก็ต้องให้เป็นดาวเด่น
ตอนปกติ ต้องสอบไม่ใช่ว่าเข้ามาง่ายๆ
ขอบคุณครับแต่ว่า อยากให้เรื่อง
ไม่ใช่ว่า มาทำเพื่ออุ๊งอิ๊งคนเดียวไม่ใช่
ภาคใต้ ว่า
อ๋อแสดงว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยผ่านสัมภาษณ์
ตอนนี้ก็ได้รับรายงาน
โอ้โหโดนข้อครหาเหมือนคุณพ่อเลยนะ
ผมทราบทั่วไป
อืม